อ่าวันนี้นะคะช้างนะคะ ตอนนี้ช้างเรามาถวายศาลพระภูมิเจ้าที่เลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ห้านะคะ แฟนคลับนะ นี่ค่ะ
เนี่ยเอาเข้ามุม
ศาลพระภูมิเจ้าที่
เข้ามุมเหลี่ยมนะ
เออตั้งตั้งให้ฐานดูสวยๆนะคะ ให้สวยๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ยกมาถวายระวัง เวลาลมลมแรงอ่ะจะพัดช้างหรือเปล่า
โอ้ หนักครับไม่ไปไหน
หนักเนาะ
ไม่ไปไหนเลย
เออ ขยับไปจักน้อยบ่ขยับไปจักน้อยเอาเข้าไปจักน้อยเนี่ยเออเอาเข้าไปจักน้อยอ่านี่นะคะเออตรงฐานตรงกระเบื้องแตกตรงนี้พอดีเลยเนี่ยอย่าให้เหยียบตรงฐานกระเบื้องแตกเห็นบ่ให้ขยับให้ขยับขึ้นมาจักน้อยน่ะ
เอาเข้าไหมไหม ถอยไหมครับ
เออมันมัน อืมขยับมาทางทางทางเนี้ยขยับมาทางนี้หน่อยอย่าไปใกล้กระถางตรงนั้นเออเนี่ยตรงเส้นนี้ให้ตรงเส้นเนี้ยให้ตรงเส้นเนี้ย
นี่เนี่ย อ่า
เออ
เนี่ยเอาอีก
นั่นแหละค่ะโอ้นั่นละนั่นละสวยเออนั่นละให้ตั้งฐานท่านตรงนี้ละค่ะ อ่านั่นแหละค่ะโอ้โหสาธุสาธุสวยงามมากนะคะ วันนี้พี่กุ้งนะคะก็มาจากสีคิ้วเลยนะคะ มาถวายช้างให้ศาลพระภูมิเจ้าที่นะคะ วันนี้ก็ มีการจัดเตรียมต้นมงต้นไม้นะคะ ปรับภูมิทัศน์นะคะ ให้สวยงามนะคะ เป็นนี้เป็นวันดีเป็นวันอาทิตย์ที่ห้านะคะ แล้วก็จะมีการบวงสรวงวันที่เก้านะคะ
ใบใบหวย
<laughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูรถคนที่เขามาส่งด้วยนะ ถ้าวันวันที่สิบหกเดือนกันยาที่จะมีโชคมีลาภเนี่ยนะ เรามาดูดูค่ะนี่มาส่งที่สีคิ้วนะคะ คนที่มาส่งนี่ก็เป็นคนมีบุญมีบารมีนะคะ ใจรักนะคะ มาส่งนะคะ มาส่งด้วยยานบุญบารมีแห่งพระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์นะคะ นี่นะคะ นี่ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหมายเลขทะเบียนรถนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ นะคะนำเป็นยานพาหนะนะคะ มาส่งพระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์นะคะ โดยความปลอดภัยนะคะ พร้อมด้วยช้างแล้วก็มีพระแม่ธรณีนะคะ ที่ท่านจะมาที่บ้านพี่กุ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูป้ายทะเบียนรถนะคะ นี่นะคะ ใครก็ซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ยอตอนะคะสามเก้าศูนย์หกนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็บูชาช้างมาสองมาหนึ่งคู่นะคะ นี่ค่ะ ใจรักนะคะ มาจากสีคิ้วเลยนะคะ <coughs> นะคะ พระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์นะคะ นี่ค่ะ ช่างแดงก็เสร็จหมดแล้วใช่ไหมคะช่างแดง อ่าขอบพระคุณอย่างสูง มีช่างแดงก็มาทำไฟให้อะไรให้นะคะ ช่างแดงนี่ ขอบพระคุณมากติด
ไปท่าเดิม
เอ่อขอบพระคุณมากค่ะ ช่างแดง
ครับ
เนี่ยช้างค่ะ สวยงามค่ะ
ช้างมาจากเขาใหญ่เลย
อยู่จากเขาเองจากสีคิ้ว ถือว่าขับออกตั้งแต่กี่โมงกันเนี่ย
ประมาณ
เก้าโมง
เก้าโมงกว่า
อ๋อเก้าโมงกว่าถึงเร็วนะเที่ยงครึ่ง
ครับผม
อ่านะคะ
สี่เลน
สามท่านเลยนะคะดูสิคะมีแต่คนแข็งแรงทั้งนั้นนะคะ
แรง
ยกช้างนี่ต้องใช้สามคนยกเลยนะคะนี่ไม่ธรรมดาหนักมากนะคะเงินทองก็จะไหลมาเทมานะคะ นี่แหละค่ะตามไปเลยนะคะแฟนคลับของทุกท่านอนุโมทนาบุญด้วยนะคะและพี่กุ้งก็ปลูกต้นหมากนะคะล้อมรอบให้กับท่านนะคะ แล้วก็นี่ถวายช้างหนึ่งคู่นะคะที่สีคิ้วนะคะมาไกลนะคะ เพราะว่าท่านก็จะมาสร้างบารมีกับพี่กุ้งนะคะแล้วก็ นี่ค่ะแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะคะนี่ก็ปลูกลีลาวดีไว้นะคะ ถอดรองเท้าเลยนะ <laughs> หนักมากนะคะดูท่าทางนะคะอย่าให้แตกอย่าให้ชำรุดนะคะ อ้าวนะคะอุ้มนานนะคะโอ้โหด้วยบุญด้วยบารมีจริงๆนะคะแฟนคลับดูสิคะสวยสง่างามเลยนะคะ
แผ่นเนี้ย
เออแล้วก็ตั้งฐานให้ท่านสวยๆให้ให้พอดีนะคะ
แผ่นเดียวกัน
จัดฐานท่านให้ดูดีเออ เออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะเออให้ให้เท่าๆกันกับท่านนะ โอ้เหนื่อยเอากลับไปก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกท่านนะคะ
ครับ
ส่งงานใหญ่โชคใหญ่
เอองานใหญ่โชคใหญ่นะคะ อันนี้เท่ากันอยู่เนาะ
ครับ
เออเอาสาธุสาธุค่ะอ้าวนั่นล่ะค่ะ
ทะเบียนรถกับเลขที่บ้านก็เหมือนเหมือนกัน
เออทะเบียนรถคนที่มาส่งอย่าลืมด้วยนะคะเผื่อมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวรอพระแม่กวนอิมเดี๋ยวพระแม่ธรณีเนาะ นี่นะคะบ้านพี่กุ้งนะคะแฟนคลับนะวันนี้ก็ให้คนสวนเข้ามาตัดต้นไม้ด้วยนะคะวันนี้ก็ต้อนรับพระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ เดี๋ยวพระแม่นี้ก็หนักเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องมีฐานก่อนต้องมีฐานฐานเอาพระแม่ธรณีก่อนพระแม่ อันนี้ให้เขาได้ทาสีใหม่
ไหนไหนนะ
ใส่พาเลทนี่ก็ได้
อันนี้อันนี้มีมีไม่มันมันไม่มีท่อเตี่ย
มีครับมี
อ๋อ อ่าตั้งไว้ตรงพาเลทก่อนก็ได้ค่ะตั้งไว้ตรงพาเลทก่อนนะคะ นะคะเออเดี๋ยวกุ้งก็จะได้ทาสีใหม่อะไรใหม่ให้ดูปรับภูมิทัศน์ให้ดูสวยงาม
แกะอันนี้ให้ก่อนก็ได้
มีดมีดมีดเล็กอ่ะ
นี่นะคะก็คือมารับชมนะคะ อันนี้เบื้องต้นเลยนะคะ ตอนนี้พี่กุ้งก็มีด้วยความเชื่อแล้วก็ศรัทธานะคะ พี่กุ้งบอกว่าถ้าพี่กุ้งมีโชคมีลาภนะคะ พี่กุ้งก็จะบูชาท่านมาเลยนะคะ แฟนคลับวันนี้ก็เป็นพระแม่ธรณีนะคะ องค์นี้สวยมากนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้ก็สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งตรงนั้นเนาะ
ครับ วางได้เลยไหมครับหรือว่า
จะวางเลย เป็นฐานท่านไว้แล้ว
หันหน้า
หันหน้าก็หันตามที่ท่านนั่งอ่ะล่ะ
หันมานี่ไหมครับ หรือว่า
จ้า หันหันต้องหันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ต้องหันหน้าท่านออกมาหน่อยเนาะ
ครับ
หันหน้าท่านออกมาหน่อย สวยงามมากเลยนะคะ แฟนคลับนะ
ไม่เดี๋ยวเอาไป
นี่
เดี๋ยวเอาไปคนเดียวกันนะ
สวยงามมากค่ะ
วางประมาณไหนครับ
ฮะตรงกึ่งกลางเลยค่ะ ตรงกึ่งกลาง
ก็คือท่านี้เนาะ
จ้าท่านี้เลยใช่หันหน้าทางประตูบ้านออกได้ยิ่งดี
หน้าหันหน้ามาทางนี้ หรือจะหัน
บอก็หันมาทางเพิ่นนั่งนั่งเอาเอาตรงนี้เป็นฐานเลย เอาตรงนี้ท่านี้เลย
โอเคครับ
ตรงกลางแล้วเดี๋ยวหน้าท่านหันไปไม่เป็นไร เอาตรงที่ว่าท่านคุกเข่าอ่ะ
ไหวไหม
เออพี่ชายพี่คุณสมพงษ์คุณสมพงษ์ไอ้พงษ์ บักขึ้นมานี่ไอ้ขึ้นขี่มานี่ก็ได้ สมพงษ์สิงห์ทองพี่ชายค่ะ เออ เนี่ยนะคะ อุ้มเลยนะคะ นี่ก็ตั้งหันตั้งตรงๆไว้ตรงๆเลยนะคะ ไว้ตรงๆเลยนะคะไม่ต้องลึกมากเอาพอดีพอดีเพราะกูจะตั้งจุดธูปกระถางธูปให้ท่านอยู่ อืม เออนั่นแหละค่ะฐานท่านนะคะนี่ โอ้สวยงามมากนั่นแหละนั่นละ สวยงามมาก สวยงามมากนานละ โอ้สาธุสาธุนะคะโอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ แฟนคลับนะนี่พระแม่ธรณีพี่กุ้งบูชามานะคะ นี่คือฐานของท่านนะคะทำไปแล้วเดี๋ยวว่าจะให้เด็กเขาทำความสะอาดเช็ด แต่ว่าเราเอาลงก่อนนะคะ แฟนคลับ อันนี้คือเป็นการเอาท่านมาก่อน เดี๋ยวเราก็จะเอาพระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์เลยนะคะ อ่ะช่างแดงช่วยหน่อยนะช่างแดงเนาะ
ครับครับ
ช่างแดงช่วยหน่อย
เดี๋ยวนะพี่เล่า ลงนี่ไม่ได้หรอก
ฮะ
เพราะว่าดึงมาให้อาทิตย์ต้องขยับรถ
ต้องเลื่อนรถลง
เออช่างแดงดูโอ้ช่างแดงได้บุญหลายได้ช่างแดงเด้อ ไอ้พงเบิ้งทีวีแม่อ้ายช่างแดงเดี๋ยวเมื่อใดช่างแดงว่างไปเบิ้งทีวีบ้านอ้ายอยู่เด้อเมื่อนี้มาเฮ็ดอยู่นี่มัดมือแล้ว
ครับ
<laughs> เดี๋ยวแกต้องสตาร์ทรถก่อน โอ้งามไอ้พงเดี๋ยวจะได้ทาสีอีกทีหนึ่ง
ใช่
อืมหมายถึงว่าถอยไปอีกใช่ไหมต้องจับมีคนจับ
เดินหน้า
อืมต้องต้องเดินหน้าไปหน่อยนะคะ เพราะว่าทางลาดชันนิดนึงนะคะ ทางลาดชันนะคะ ยกท่านมาตั้งไว้ก่อน อืม นะคะเดี๋ยวก็ขอให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านกดไลค์กดชอบกด subscribe แชร์ให้พี่กุ้งหน่อยนะคะแล้วก็เดี๋ยววันที่เก้าเดือนเก้านะคะ ใกล้จะถึงนี้นะคะวันนี้วันที่ห้าแล้ววันที่เก้าพี่กุ้งก็จะทำพิธีบวงสรวงนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งก็จะทำพิธีแล้วก็จะบอกแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะคนไหนที่ได้ศรัทธาองค์พระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์หรือองค์พญานาคนะคะหลวงปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะหรือพระแม่ธรณีนะคะศาลพระภูมิเจ้าที่นะคะก็เข้ามาดูพี่กุ้งนะคะ
แล้วพี่ขึ้นได้สูงขนาดไหน ไม่ได้ใช่ไหม
พี่กุ้งก็จะลงคลิปวิดีโอให้กับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านได้รับชมพิธีในการบูชาที่ถูกต้องแล้วก็สำเร็จแล้วก็สมหวังนะคะปรารถนาสิ่งไหนนะคะก็ขอให้สมใจมุ่งมั่นปรารถนานะคะสุขกายสุขใจนะคะ
ได้แค่ลากใช่ไหม ขึ้นจากพื้น โอ้จะเอาลงได้ไหมไม่รู้
นี่มาจากสีคิ้วเลยนะคะแฟนคลับกำลัง
สี่อยู่ไหมเนี่ย
คุยกันอยู่ว่าจะลงพาเลทแบบไหนนะคะ
เขามี ต้องรอคนอยู่นะ
ไอ้เบไอ้ไอ้พวกไปเบิ้งทีวีแม่ไอ้ชัดเจ้าเลยทีวีบ้านกรุง โอ้ขี้ได้เสยดิ เห็นบ่เสว่าน้ำมันในพวกมันเลยทำให้รถอืดเนาะ
เพราะตอนเอาขึ้นผมเอา
นะคะ
ยกขึ้นนี่
อืม
ยกเทียบนี่เลยครับ
เอาไอ้
มันก็เลยสไลด์เข้าง่าย
รถยกไอ้ไอ้
ครับ เป็นคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันแต่มันใหญ่
แต่มันยกมันสูง หรือว่ารถไอ้
มันเหมือนมันเหมือนในตัวนี้แหละแต่ว่าเป็นแบบเราเข็นนะครับ
เสียบ
มันเป็นแฮนด์ลิฟต์ตัวนั้นเป็นแฮนด์ลิฟต์มันมันยกขึ้นได้
ใช่
ตัว ขึ้นตัวลง
ลุงอุ่นเล่นกูแล้วนะ
สูงด้วย หรือไม่ขยับหน้าลงไปให้รถต่ำกว่านั้นอีก หน้าลงไปตรงนั้นได้อีก ก็ได้
วิธีการที่เราจะเอาพระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ลงจากรถนี่ก็ต้อง เอ่อดูนะคะว่าเราจะทำแบบไหนนะคะ ท่านก็จะโปรดทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูนะคะ เอา ท่อท่อท่อนี่ยังไม่เอาลงนะท่อเนาะ ท่ออืม จ้ะ <laughs> เอาชิ้นเอาองค์พระแม่ลงมาก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งอาจจะมีการทาสีใหม่เพิ่มนะคะแต่งเติมให้ท่านดูสดใสนะคะ ดูสดใสขึ้นนะคะ งามบอยพงษ์ นี่พี่ชายนะคะพี่ชายนะคะพี่ชายแท้ๆเลยนะคะวันนี้รถสตาร์ทไม่ติดนะคะแต่ก็ถือว่าขับมาได้นะคะจอดไว้เป็นครึ่งปีเลย ด้วยแรงศรัทธาจริงๆนะคะ นี่นะคะ ไอ้พงมันยกซอยในพง ยกบ่ยกไปบ่ <laughs> บ่ไหวบ่ไหว พี่ชายไม่ไหว เดี๋ยวช่างแดง วันนี้ช่างแดงถือโอกาสได้มายกพระแม่กวนอิมได้บุญหลายในพงได้แต่ต้องตัวเพิ่นนี่บ่ธรรมดาเด้อท่านมาโปรดอยู่นี่แล้วไอ้พงมันไม่ธรรมดาได้อ้ายพุ่นนะงามคืออย่างสูงประมาณสามเมตรนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ คนที่เห็นก็อนุโมทนาจิตได้เลยนะคะ ขอพรได้เลยนะคะ แฟนคลับนะ นี่ค่ะกำลังที่จะลงท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ห้านะคะ แฟนคลับนะคะ ก็จะถอย ถอยจะถอยลงไปอีกนิดนึง
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย พอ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 
ไปอีกไปอีก
พอแล้วพอแล้ว
มันจะได้ต่ำ
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
ไปอีกเลยอีกเลยอีกเลยอีกนิดนึง มันจะลงพื้นนั่นพอดี
พอพอพอ
โอเค พอ ต่ำตรงนี้
กล่องลังก็เก็บไปเลยนะคะ คุณตา กุ้งไม่เอาหรอกกุ้งไม่ได้ใช้ คุณตาเผื่อได้ใช้ <laughs> คิดหนัก
อันนั้นไปแสนไปกินข้าวสิมา
ไปกินข้าวรอก่อนไหม
เดี๋ยวรอก่อนก็ได้ครับ
ฮะ
รอก่อนก็ได้ใช่ครับ
ต้องรออีกสองคนนะ เพราะว่าไม่ไหวนะ
เพราะว่า
หนักมาก
ตอนที่ขึ้นมามันมี
ค่ะ
มันมีตัวยกขึ้นมาตรงนี้ครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราต้องสามสี่ห้าคนที่ประคองลงข้างล่าง
ใช่ประคองลงตรงนี้เนี่ยสำคัญ
ครับ เดี๋ยวรอก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอก่อน ช่างแดงไปไหนหรือเปล่าคะช่างแดง รีบบอกวันนี้ถือว่าได้มาเสียสละแล้วก็เสียสละไปโลด
เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งก็ได้เดี๋ยว
สาธุสาธุเดี๋ยวก็มาแล้วล่ะค่ะ ช่างแดงไม่นาน เดี๋ยวได้บุญได้บารมีกันทุกท่านนะคะ อ่าวันนี้เดี๋ยวพี่กุ้งต้องรอสมาชิกเพิ่มอีกสองสามท่านนะคะ ก่อนที่เราจะยกพระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์เข้าบ้านนะคะ แฟนคลับอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ นี่นะคะ
ตอนยกขึ้นเอาไอ้ตัวใหญ่งั้นไง
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวมืออื่น บ๊ายบายเดี๋ยวผมแป๊บ
ใช่
อันนี้ถ้าเกิดกล่าวหน่อยไหมกล่าวในช่อง YouTube ของร้านเราเป็นร้านของเรานี่เป็นร้านนี่สีคิ้วเลยใช่ไหม
อยู่สีคิ้วครับผม
อ่า อยู่สีคิ้วอ่ะ
ครับผมแล้วก็มีร้านที่จตุจักร
อ่า
ขายวันอังคารพุธพฤหัสนะครับ
ค่ะ
มีเพจอ่าตุ๊กตาหินทรายอ่างเข้าไปดูได้เลยครับผม
โอ้โหใช่ไหมคะ
เรามีทุกอย่างมีของจัดสวนมีของมงคล
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่สีคิ้วเลยใช่ไหมคะ
สีคิ้วเลยครับแล้วก็มีสาขาที่จตุจักร
ค่ะ อ่าแล้วติดติดต่อเบอร์โทรได้ยังไงคะถ้าเกิดแฟนคลับเขาสนใจอยากจะสั่ง
เบอร์โทร ศูนย์เก้าสี่นะครับ
ศูนย์ เก้า สี่
หกเก้าสองครับ
หกเก้า สอง
ห้าสองสี่ห้านะครับ
ห้า สอง สี่ ห้า นะคะแฟนคลับคนไหนสนใจในประเทศแล้วก็ต่างประเทศทักทายได้นะคะ
ครับผม ครับผม มีทุกอย่างนะครับ
มีทุกอย่างติดต่อโทร
ครับผมตั้งแต่ของจัดสวนของมงคล
ค่ะ
ครับผม
ก็
น้ำพุ
น้ำพุนะคะ
เสริมฮวงจุ้ย
มีหมดเลย
มีทุกอย่าง
โอ้สาธุนั่นแหละค่ะบังเอิญพี่กุ้งก็เอ่อ
มีทุกอย่างครับ ครับผม วันนี้ก็ ดีใจครับมีโอกาสได้มาส่งครับผม
จ้าจ้าขอบพระคุณอย่างสูงได้โชคได้ราบกันทุกท่านเลยนะคะ
ครับผม ครับ ครับผม
อ่านี่พระแม่ธรณีนะคะ นี่นะคะ สาธุสาธุสวยงดงามมากเลยนะคะ แฟนคลับ เพราะว่าท่านไม่ต้องอยู่ที่สูงมากนะคะ เพราะว่าพี่กุ้งทำฐานท่านละเดี๋ยวจะให้เด็กเขาทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ นะคะตอนนี้เขาก็จัดเตรียมนะคะ เดี๋ยวเตรียมท่อ อ่าท่อเอาพอดีตั้งตรงกลางพอดีเลยเนาะ
ต้องต้องต้องหนุนหน่อยครับไม่งั้นมันจะคอน
อ่าหมุนหนุนหน่อยนะเออเดี๋ยวตรงเนี้ย
หาหาไม้ก็ได้ผ่าผ่าไม้ตรงกลางนะครับ
นะคะ เออ ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่เข้ามากดไลค์กดชอบพี่กุ้งนะคะ กด subscribe ให้ขอคุณขอให้คนคนนั้น สุขกายสุขใจร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านนะคะ สาธุ